สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาชมนะงานติดตั้งฟิล์มเปลี่ยนสีครับ คันนี้คือรถ Cayenne s-e-hybrid coupe ตัวใหม่ล่าสุดตัวแรงด้วยนะครับ 500 กว่าม้า แล้วก็ตัวนี้กำลังฮิตมากนะ สวยมากนะครับ ไฟรุ่นใหม่หน้าใหม่หมดแล้ว แล้วก็คันนี้นะ เจ้าของบอกว่าออกมาแล้ว ไหนๆก็จะต้องติดฟิล์มแล้ว ก็เลยยังไม่อยากจะติดฟิล์มใสกันรอยนะ แต่อยากจะเปลี่ยนสีรถเลย ก็จะเป็นสีนี้ครับ สีนี้ก็คือสีคล้ายๆกับของ Lambo ที่เคยเป็นรถของผมมานะเขาก็อยากให้มันแบบคันนี้ให้มันดูวัยรุ่นนะ เจ้าของยังวัยรุ่นอยู่เป็นนักวิ่ง ก็เดี๋ยวจะมีการ wrap เปลี่ยนสีทั้งหมดเลยนะครับกระดังหน้ากันชนหน้าอย่างเงี้ยฝากระโปรงตรงนี้นะครับ ตามจุดต่างๆนะ ก็จะมีการ wrap ใหม่หมดเลยนะ คันนี้เจ้าของเนี่ยมีการไปเปลี่ยนแล้วเนี่ยเห็นไหมเป็นเปลี่ยนเป็นตัวท็อปของเขาเลยนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นตัวที่แพ็กเกจ6ล้านกว่าบาทเนี่ยมันจะไม่ใช่แม็กลายนี้นะ แต่รุ่นนี้ข้อดีคือเขาให้คาลิเปอร์แดงมาแล้วครับเนี่ยเป็นคาลิเปอร์ตัวท็อปเลย ทีนี้คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนนะครับ wrap ทั้งหมดเลยนะ ภายในขอบประตูต่างๆด้วยเหมือนกัน ก็จะมีการ wrap เก็บขอบภายในประตูพวกนี้ก็จะเป็นสีเหลืองหมดเลยนะฮะ นี่ตรงนี้พอผ่านมาด้านหลังนะมาดูด้านหลังตรงนี้เนี่ยตัวนี้คูเป้มันจะสวยตรงนี้ฮะมันจะมี slope ตรงนี้ขึ้นตรงนี้มี adaptive spoiler หลังด้วยเปิดได้นะ ตัวนี้ก็จะ wrap เปลี่ยนสีตามจุดต่างๆ แต่พวกตัว truck tail ตัวนี้พวกนี้ก็จะเจอไว้เป็นสีดำอย่างเงี้ยให้มันตัดนะมันก็จะเห็นรถตัวรถสีเหลืองตัดส่วนต่างๆ ที่เป็นสีดำนะครับสีเดิมรถนะ ตรงนี้ก็จะ wrap ใส่กันรอยเข้าไปนะครับตรงนี้คิดว่าจะไว้เป็นสีดำอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ body รถเนี่ยมันจะเห็นความ curve ของรถที่เป็นสีเหลืองตัดกับสีดำตามจุดต่างๆ แล้วตรงเนี้ยที่เป็นพรมดำตรงเนี้ยก็จะยังอยู่แบบนี้มันก็จะทำให้เห็นว่ารถตัวเนี้ยมันจะมีสัดส่วน มีความคมของรถมากขึ้นนะ เราไปดูว่าตอนที่ระหว่างเรา wrap กันยังไง แล้วผลออกมานะ มันจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ
เสร็จไปเรียบร้อยครับกับ New Cayenne นะครับและเปลี่ยนสีนี่เป็นสีเหลืองนะครับต้นคลิปพี่ต้นได้เปิดคลิปไปแล้วนะแต่ว่าเนี่ยหายไปแล้วเนี่ยโอ้โหมัวแต่ไปถ่ายคาซ่านะครับคลิปนี้ผมเลยรับจบเองนะครับนี่ปุ๊บ ปึ้งตรงเป๊ะๆแบบนี้นะครับและเปลี่ยนสีเรียบร้อยเปลี่ยนลุคให้รถนะครับดูแบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะครับกับสี Racing Yellow นะครับเนี่ยเท่ๆเลยนะครับแบบนี้อ่ะนี่การเก็บขอบมุมของเราเห็นปะต้องเก็บห้ามเห็นสีเดิมนะครับนี่ดู fitment ต่างๆนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยพอ wrap มาแบบใสเงาฉ่ำมากๆนะครับดูโดยรอบนะผมว่าแล้วมันตัดกับล้อดำอ่ะมันโหดเลยอ่ะโหดขึ้นมาเลยนี่ดูด้านหลังครับลูกค้านะครับเลือกเป็นแบบอันนี้ไม่ต้อง wrap สีเดียวตัวรถนะอยากให้มันดูๆอย่างนี้พร้อมกับ ducktail ตรงนี้ก็ยังดูเป็นสีเดิมนะครับดู fitment ตรงนี้เป๊ะๆสวยลงตัวคมเก็บงานเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับกับ New Cayenne สวยจริงๆนะถ้ามีเงินนี่อยากได้เหมือนกันนะรุ่นนี้นะครับอ่ะโอเคครับสำหรับเพื่อนๆนะครับท่านไหนนะที่สนใจติดตั้งนะครับฟิล์มเปลี่ยนสีรถแบบนี้นะครับหรือฟิล์มกันใสกันรอยนะครับติดต่อได้ที่เราด้านล่างนี้เลยนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปครับสวัสดีครับ